สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสรีไทยรถสวยนะครับ วันนี้น้องฟิลเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ กับหัวเดี่ยวตัวตู้ทึบนะครับจดทะเบียนลงเล่มไม้แล้วเรียบร้อยตู้ใหม่นะครับ ความสูงสองเมตรสิบนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับเจ้า Toyota REVO สองสี่ Entry นะครับ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ในราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจตัวนี้นะครับ น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับ ไม่น้อยนะครับ ไม่เพียงหลักหมื่นและปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ รถสวยเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ รับประกันตัวรถ ไม่มีชนหนัก ไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยรถเกรด A สภาพบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถใครมองหาอยู่นะครับ ร้านน้องฟิวมี สาม สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงสี่แยกตาปานอำเภอเมืองตำบลมะขามเตี้ยนะครับ และอีกสาขาหนึ่งทางสนามบินนะครับ ทางถนนตัดใหม่นะครับ เยื้องๆกับโรงเรียนมอตาปีเก่านะครับ แล้วก็สำนักงานใหญ่นะครับ จะอยู่กรุงเทพหนองจอกมีนบุรี ถนนมิตรไมตรีคูขวางเหนือนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อหาน้องกาฟิลได้นะครับ เข้ามาหาน้องกาฟิลได้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ บอกเลยว่าตู้นะครับ จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจสามารถสอบถามได้นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ได้ในส่วนของโฉมหน้านะครับ เป็นโฉมหน้าหมูป่านะครับ สวยๆเลยโฉมหน้าใหม่นะครับ นี่ตัวไฟนะครับ ไฟเป็น multi-reflector แบบหลอดไส้นะครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้านะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลย ทุกคนดูโคมไฟนะครับ นี่ โคมไฟใสๆเลยนะครับ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ นี่ ตัวรถนะครับ เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับ รถนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อนะครับ มาในส่วนของตัวล้อได้ในส่วนของล้อกระทะนะครับ เป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับ ตัวขอบนะครับ เป็นขอบ สิบห้า นะครับ สวยๆเลยยางนะครับ เป็นยางเม็กซิส น้องฟิวเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ ใช้งานกันยาวๆ ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยแน่นอนนะครับ ไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับ ไฮลักซ์ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถจะได้ในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ตัวนี้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ของโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ด้ามจับของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่เดี๋ยวน้องฟิวเดินให้ดูรอบๆคันแล้วก็ปลดล็อกให้ดูนะครับ บอกเลยว่ารถสภาพสวยมากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับหรือว่าสนใจนะครับก็สามารถสอบถามน้องกาฟิวกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ รถสวยเกรด เอ นะครับ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมาดูในส่วนของด้านในกันเลยนะครับ นี่ ด้านในนะครับก็ดูแผ่นเพจกันก่อนเลยนะครับ แผ่นเพจปีสองพันยี่สิบสี่นะครับเครื่องนะครับเลขห้องเครื่องต่างๆนะครับนี่เครื่องนะครับสองสามเก้าสามนะครับ เลขห้องเครื่องต่างๆคือมีมาแล้วเรียบร้อยแผ่นเพจเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูในส่วนของ เม็ดอาร์คนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับทุกคนนี่ ตัวเม็ดอาร์คคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรถสวยเกรด เอ นะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันหลังการขายนะครับรถสวยๆนะครับ ด้านข้างนะครับหุ้มด้วยผ้านะครับนี่ เม็ดอาร์ครูกลมเดิมนะครับเป็นยางเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆเลย สภาพสวยๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมโรงงานนะครับนี่ หัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงานทุกจุดนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่สองอ่าใส่ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับเกียร์หน้ารถนะครับก็ช่องเก็บของก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของด้านล่างด้วย นี่ก็ใส่ของอุปกรณ์สัมภาระต่างๆคือได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ มาบังแดดนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับใครสนใจนะครับน้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับแล้วตัวตู้นะครับน้องฟิวใส่ตู้มาให้ใหม่นะครับเป็นตู้ของสวิงการช่างนะครับนี่ความสูงสองเมตรสิบนะครับน้องฟิวจดทะเบียนลงเล่มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานยาวๆเลยนะครับนี่ตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่ๆเลยนะครับเป็นตู้ของสวิงนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ยางนะครับได้ยางใหม่สี่เส้นใช้งานกันยาวๆเลยนะครับบอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยแล้วล้อก็จะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่ามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับไฟท้ายแท้ๆเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับโตต้าเป็นโครเมียมนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่ หัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมเดิมโรงงานนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับแล้วตู้นะครับเป็นตู้ใหม่น้องฟิวจดทะเบียนลงเล่มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้องฟิวเปิดให้ดูในส่วนของภายในตัวตู้กันนิดนึงนะครับ นี่ ในส่วนภายในตัวตู้นะครับนี่ เป็นไม้กระดานอัดแบบนี้เลยนะครับตู้ใหม่นะครับจดทะเบียนลงเล่มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ตู้ใหม่ๆเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่กลิ่นก็จะแบบแทงจมูกเลยนะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวไม้กระดานอัดนะครับอ่าอลูมิเนียมตัดด้วยไม้กระดานอัดนะครับสวยๆเลยนะครับรถสวยเกรด เอ นะครับรับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับนี่เปิดปิดตู้ก็ง่ายมากนะครับนี่ ใครสนใจนะครับเจ้า Toyota REVO นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับใครสนใจตัวนี้น้องฟิวแนะนำมากๆนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่อุปกรณ์แม่แรงต่างๆก็จะอยู่ด้านหลังนะครับก็มีไม้ครบนะครับ บอกเลยว่ารถสภาพสวยๆเลยนะครับนี่ แม็กองแม็กอาร์คจุดตั้งสีนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวแกะให้ดูแม็กอาร์ค ตัวแม็กอาร์คนะครับเดิมนะครับเดิมๆโรงงานเลยแม็กอาร์คนะครับนี่ ตัวแม็กอาร์คคือเดิมๆโรงงานเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับในส่วนของด้านในนะครับจะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับ รอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยเลยนะครับนี่ เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะครับทุกคนนี่ โอ้โหบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวน้องฟิวเข้าไปด้านในแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ ด้านในนะครับของเขา ตัวนี้นะครับจะได้ในส่วนของ กุญแจนะครับรีโมทนะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับทุกคนเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลนะครับโอ้โหเลขไมล์ถือว่าน้อยสุดๆเลยนะครับ
เจ็ดเก้าเจ็ด
นี่
หรือ ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองเจ็ดศูนย์ หกศูนย์สาม บริษัทเพสกาสาขา
นี่ สวยๆนะครับแอร์นะครับเย็นฉ่ำนะครับหน้าจอได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่หน้าจอขนาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์หกสปีดนะครับตัวนี้นะครับคอนโซลก็จะเป็นสีดำเบาะหนังไม่มีฉีกขาดนะครับไฟสีส้มนะครับสวยๆนะครับนี่ บอกเลยว่าตัวนี้น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า Toyota REVO ตัวนี้นะครับ น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับตัวนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับอ่า ดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับเดิมๆโรงงานนะครับนี่ ฝาครอบเครื่องนะครับนี่จุดแต้มสีเดิมๆโรงงานน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนนะครับแผ่นกันความร้อนเม็ดอาร์ครูกลมเดิมโรงงานนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยๆนะครับเบรก เอ บี เอส ต่างๆนะครับจุดแต้มสีนะครับน้ำมันเครื่องหม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถรถตรวจเช็คให้นะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยเกรด เอ นะครับนี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับขับฟรีอีกเก้าสิบวันก็ขึ้นอยู่กับอาชีพลูกค้าด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับมีไฟแนนซ์ไปซื้อเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับบอกเลยว่าดูแลหลังการขายและฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย